วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วิชาราชสีห์แห่งเมืองหงสาวดี ในเทปนี้เราจะมาพบกับ วิชาแห่งพยนต์แห่งเมืองหงสาวดี ในสมัยอดีตที่มีอิทธิพลมาจนถึงประเทศไทยแห่งดินแดนล้านนา ในวันนี้เราจะมาพูดถึงสิงห์ในรูปลักษณ์ของศิลปะมอญหรือศิลปะรามัญหรือบางคนอาจจะบอกว่าศิลปะแห่งเมืองหงสาวดี หรือถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือศิลปะแห่งพม่า พุกามประเทศ สิงห์ที่อยู่ตามวัดวาอารามในดินแดนล้านนาณปัจจุบัน เป็นสิงห์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแห่งพม่าหรือเมืองหงสาวดีเมื่อครั้งที่พม่าได้มาล่าอาณานิคม แล้วเผยแพร่พระพุทธศาสนาในฉบับของมอญแห่งเมืองรามันกับประเทศไทย เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ ในคติความเชื่อที่วางสิงห์ไว้ที่หน้าวัดวาอารามหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆยังได้รับขนบธรรมเนียมประเพณีจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าสิงห์ได้รับอิทธิพลมาจากสมัยบุเรงนองเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากสิงห์เป็นนามวันเกิดแห่งพระเจ้าชนะสิบทิศหรือบุเรงนอง หรือบาเยงนองที่เรารู้จัก สิงห์นี้ในบันทึกของวัดอินบุผารามเมืองเชียงตุง ได้ระบุไว้ว่าเป็นวิชาพยนต์ ซึ่งเปรียบเสมือนว่า สัตว์นี้อยู่ที่ไหน นายอยู่ที่นั่น หรือสัญลักษณ์นี้อยู่ที่ไหนอำนาจแห่งบารมีของนายจะแผ่ไปถึงที่นั่น วิชาพยนต์ในสมัยอดีต600 ปี ปัจจุบันนี้เราได้นำกลับมาสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในเชิงรูปลักษณ์ของสิงห์มอญ คือศิลปะ มอญรามัน สิงห์ที่เราทำครั้งนี้เป็นสิงห์ที่ทรงเครื่องเต็มยศ ได้รับอิทธิพลจากไทย ผสมกับรามันหรือผสมกับเมืองหงสาวดี โดยใช้การเทียมยศของสัตว์ เพราะฉะนั้น รูปลักษณ์ของสิงห์ที่เราทำครั้งนี้ก็ อาจจะไม่เหมือนกับใครเลยใดๆทั้งสิ้น อาจจะมีความคล้ายคลึงหรือมีความใกล้เคียง กับสิงห์ที่ท่านเห็นตามวัดวาอารามทางล้านนาเชียงใหม่ หรือทางลำพูนพะเยาแพร่น่านลำปาง ก็ได้ยังได้รับอิทธิพลรูปลักษณ์รูปสิ่งนี้ลามมาถึง พระประแดงก็มีสิ่งนี้ก็คือชุมชนชาวมอญอยู่ที่ไหนสัญลักษณ์รูปสิ่งนี้จะอยู่ที่นั่นเพราะว่าศิลปะนี้ได้รับอิทธิพลมาจากการเทครัวชาวมอญเมื่อสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ตีเมืองหงสาวดีแล้วก็ เทครัวชาวมอญ มาสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจนปลายสุดแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือ พระประแดงสมุทรสาครสมุทรสงคราม ลามไปถึง บางสะพานแห่งประจวบคีรีขันธ์ด้วยบางจุดแต่ในความเป็นจริงแล้วอย่างที่เราบอกว่า สิ่งนั้นจริงๆแล้วเป็นพยนต์หลายๆคนอาจจะงงพยนต์คืออะไรพยนต์คือ ศาสตราวุธชนิดหนึ่งซึ่ง เป็นเปรียบเสมือนกับ ขุนศึกหน้าด่านที่จะรับสิ่งเลวร้ายหรือขุนศึกหน้าด่านที่ เอาไว้ป้องกันภัยในสิ่งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น สิงห์มอญในสมัยอดีตจะมีรูปลักษณ์หลายรูปลักษณ์มาก แต่ณปัจจุบันนี้เราจะเห็นแค่ตามวัดวาอาราม เราจะมาพูดถึง สิงห์มอญในระบบวิชาของไทยใหญ่เชียงตุง ที่มีบันทึกอยู่ในวัดอินบุปผาราม สิงห์มอญเนี่ยตามตำราแล้ว ชั้นเลิศดีที่สุดคือสร้างด้วยเนื้อโลหะ คือให้ทำการสร้างด้วยเนื้อโลหะ โดยมีโลหะเจ้าฟ้าก็คือเป็นสัญลักษณ์การแทนตัว ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ของเมืองนั้นๆแห่งการที่ว่าเราจะเอามาพกเอามาใช้เพราะเขามีความเชื่อว่า เจ้าเหนือหัวอยู่สูงสุดในระบบของ ศักดินา แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าอยู่ในเมืองพม่ารามันเนี่ย เจ้าทุกเจ้าก็คือตระกูลทุกตระกูลจะมีเทวดาดูแลรักษา เปรียบประดุจพม่าเขาจะเรียกนัดคนไทยเรียกเทวดา ตระกูลหนึ่งตระกูลจะมีนัดหรือเทวดาดูแลรักษาอยู่หนึ่งองค์ เขาบอกไว้ว่าในบันทึกเจ้าไหน ไหว้ดีพีถูกนัดหรือเทวดาก็จะส่งเสริม อิทธิพลนี้นี่ลามมาถึงประเทศไทยหรือทุกแคว้นคือเราต้องยอมรับว่าการนับถือผีมีมาก่อนการนับถือพุทธในทุกจุดของประเทศเพราะฉะนั้น ศาสตร์ในเรื่องความเชื่อที่ลึกๆลงไปเนี่ยมักจะผูกกับจิตวิญญาณ และก็อย่างที่เรารู้ มันก็จะมีการที่ถูกกันและก็ไม่ถูกกันของเจ้าและหลายตระกูล เพราะฉะนั้นราชครูหรือโหราจารย์หรือตัวอาจารย์ที่เป็นราชครูให้กับเจ้าแต่ละตระกูลก็จะต้องมีวิชาความรู้ที่หลากหลายหรือขมังเวท วิชาแห่งการสร้างพยนต์สิงห์มอญก็คืออีกวิชาหนึ่ง ของชาวเชียงตุง เราจะรู้ว่าปัจจุบันนี้ในตระกูลสายเจ้าในพม่าทั้งหมดเนี่ย มันได้หมดไปแล้ว แต่ใครจะรู้บ้างว่าเจ้าในตระกูลของเชียงตุงเนี่ย ยังเหลืออยู่เพียงตระกูลเดียวในประเทศพม่า เขามีความเชื่อว่าเกิดมาจากว่า สิงห์ตัวนี้แหละ ที่ดูแลรักษาเมืองเชียงตุงแต่พอในภายหลัง ทหารพม่าเนี่ยรับรู้ ว่าสิงห์ตัวนี้พิทักษ์เมืองเชียงตุงอยู่ ก็เลยได้ทำการ ทุบทำลายสิงห์ตัวนี้ แต่ก็มีอาถรรพ์ทหารที่ทำการทุบทำลายสิงห์ตัวเนี้ยเขามีบันทึกในเชียงตุงเลย เขามีราชครูของทางฝั่งพม่าเนี่ยมาทำพิธีการล้างอาถรรพ์สิงห์ตัวนี้ในการทำการทุบโดยใช้ทหารทั้งหมด107คน ก็คือไม่ครบ108ใช้107คนในการทุบ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกทหารทั้ง107คนก็เสียชีวิตลงหลังจากทำการทุบเพียง2วัน ตายแบบแปลกๆก็คือเขาบอกว่าหลับตายหรือไหลตายไปเลย ก็คือได้รับอิทธิพลหรือรับพลังงานร้ายจากที่ไปทุบทำลายสิงห์มอญ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนายพล ที่มี อำนาจอยู่ณปัจจุบันนี้เลยเป็นสายตระกูลนายพลที่มีอำนาจอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นคนที่108ที่ทำการแก้อาถรรพ์พยนต์เป็นคนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร จากตรงนี้เราจะเห็นว่าวิชาพยนต์ สิงห์ ของเมืองหงสาวดีที่รับอิทธิพลมาปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอิทธิพลรุนแรงแล้วเป็นวิชาที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อน เมื่อกี้เราจะพูดถึงเรื่องของ เนื้อโลหะที่เอามาผสมสร้างสิงห์มอญตำราเนี่ยระบุไว้ว่า ให้เอาโลหะเจ้า ก็คืออาจจะเป็นของเทียมเจ้าต่างๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะเจ้าในเมืองเชียงตุงเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตาประจำตระกูล แล้วก็เอาโลหะที่เป็นตาประจำตระกูลหรือเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลนั่นแหละ สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เขาจะไม่ได้นึกจะหล่อก็หล่อแต่เขาจะต้องมีกรรมวิธีในการหล่อ ก็คือต้องใช้คู่กับวิชาไสยศาสตร์ในการหล่อตาของตัวเองขึ้นมา เขาถือว่ามันมีอาถรรพ์แล้วเอาตานั้น มาหล่อเป็นรูปเคารพของสิงห์ หรือสัญลักษณ์สัตว์ ที่ประจำนัดแต่ละคนเนี่ยเอามาหล่อแล้วก็พกติดตัวไว้ให้ข้าทาสบริวารที่เป็นระดับหัวหน้าพกติดตัว เปรียบเสมือนกับเป็นพยนต์ที่ช่วยพิทักษ์รักษาลูกหลานฝ่ายตระกูลเจ้าทั้งหมดแต่สิงห์ แห่งเมืองหงสาวดีที่เราสร้างครั้งนี้นั้น จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิชาชั้นสูง ที่เอาไว้คุมทิศมันจะมีตำราวิชาล้านนาที่ระบุถึงการเกิดตามนามวัน สิงห์จะคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของนามวันเกิด ซึ่งมีพลังที่สุดด้วย การทำสิงห์ให้มีพลังงานได้แบบเดิมปัจจุบันเนี่ยวิชาเนี่ยมันได้สูญหายไปแล้ว แต่เราเนี่ยช่วงที่เราไปเรียนวิชาที่เชียงตุงวัดอินบุผารามเนี่ยมีบันทึกและเราได้จดบันทึก พร้อมกับเรียนวิชานี้สืบมาพอเรามาสร้างเราก็จะใช้โลหะสไตล์แบบเดิม ตามตำราโบราณแต่เราอยู่ในเมืองไทย สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของไทยที่ดีที่สุดในการเอามาทำสิงห์มอญ แน่นอนก็คือต้องเป็นตาของราชวงศ์จักรี ใช่ไหมเพราะปัจจุบันนี้คือราชวงศ์จักรี อะไรล่ะที่เรานำมาใช้ เราก็เลยใช้เหรียญทองแดง ที่เป็นรูปจักร เป็นเหรียญทองแดงที่เป็นรูปจักรเป็นตาสัญลักษณ์ธรรมดา ที่เราใช้อยู่ในสกุลเงินเหรียญโบราณของเรา เราก็ได้เอาเหรียญนั่นแหละเป็นจำนวนมากเอามาเป็นชนวนตั้งต้น ในการหลอมเป็นแผ่นเพื่อเอามาลงยันพยนต์8ทิศ แล้วก็เอามาสร้างเป็นสิงห์มอญแต่นั่นคืออย่างเดียวเท่านั้น แต่ข้อดีของเหรียญเนี่ยมันมีดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจักรตัวเนี้ย คือเปรียบเสมือนกับการจักรคือจักรของพระนารายณ์ ที่ตัดได้แม้กระทั่งตัวของอสูรอย่างราหูเพราะฉะนั้นในเหรียญจักรเนี่ยมีอิทธิคุณในเรื่องของการปราบราหูคือดาวร้ายด้วย การที่เรานำมาเป็นพยนต์มันก็เปรียบเสมือนว่า เราก็จะได้รับอิทธิพลจากพลังงานตัวนี้เพื่อเอามาใช้ให้กับพยนต์ที่เราสร้างคือสิงห์มอญในการปราบดาวร้ายอันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือทองฝานฟ้า ทองฝานฟ้าก็คือเวลาฟ้าผ่าเนี่ยเขาเชื่อว่าจะมีโลหะประเภทหนึ่งมาพร้อมกับสายฟ้า คนโบราณเรียกทองฝานฟ้า อันเนี้ยเราได้เก็บเอาไว้ตั้งแต่สมัยอดีต ตั้งนานแล้วถ้าใครตามรายการมาตัดสยามจะรู้ว่าอาจารย์แขกสร้างโลหะอะไรก็แล้วแต่วัตถุมงคลโลหะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องการปราบอาถรรพ์ก็จะผสมทองฝานฟ้าที่ลงไปด้วยซึ่งเรามีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราเก็บไว้ค่อนข้างเยอะเลย แน่นอนมันก็มีที่คุณในการปราบทำลายล้างเพราะว่าอะไร เราสร้าง พยนต์ที่เอาไว้ปราบศัตรูคู่แข่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า พยนต์ที่เราทำก่อนหน้านี้ก็คือสิงห์มอญแต่เราใช้ไม้แกะนะสิงห์มอญ เป็นที่ต้องการของสมาชิกรายการมาตัดสยามมากและปัจจุบันเนี่ยราคาค่อนข้างแพงปัจจุบันเนี่ยด้วยการที่คนอยากได้เพราะว่ามีประสบการณ์จากวิชาสิงห์มอญที่ใช้แค่ไม้แกะเองนะยังไม่ใช่โลหะ เราก็เลยใช้เวลาทั้งหมด ในการรวบรวมชนวนมวลสารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสร้างสิงห์มอญ โดยใช้โลหะตั้งต้นตามตำราหลายประเภทมากแต่ในเทปเนี่ยเราไม่สามารถอธิบายทุกอย่าง ได้ทั้งหมดเนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นการที่หลายๆคนเอาไปพูดโดยรู้ไม่จริง คือตอนเนี้ยรายการมาตัดสยาม มีสมาชิกติดตามค่อนข้างมากแล้วก็มี ครูบาอาจารย์ติดตามค่อนข้างเยอะบางคนเนี่ยเอาไปทำโดยที่ขาดความรู้จริงมันก็จะมีข้อเสียมากกว่าข้อดี เพราะฉะนั้น สิงห์มอญแห่งเมืองหงสาวดีเนี่ย ถือเป็นวัตถุมงคลที่คุณไม่ควรพลาด เราได้สร้างขึ้นมาในจำนวนจำกัด แล้วน้อยมากด้วยใช้คำว่าน้อยมากได้เลยกับวัตถุมงคลของรายการบรรทัดสยามซึ่งสมาชิกมีจำนวนมากขนาดนี้ ถามว่า เราได้ไปเราจะต้องทำยังไง เราได้ไปเนี่ยเอาไปพกติดตัวยังไงก็ได้พกสูงพกต่ำยังไงก็ได้ ไม่เสื่อมทุกกรณี เพราะว่าวิชาพยนต์เนี่ยไม่มีอะไรสามารถทำให้มันเสื่อมได้ ยกเว้นของที่แก้มันอย่างเดียวซึ่งเราก็จะไม่บอกณปัจจุบันเนี่ยคนที่จะแก้วิชาพยนต์นี้ได้เนี่ยเรามั่นใจว่าไม่มี นะเพราะว่าไม่มีใครรู้แม้กระทั่งวิชาการสร้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามถึงวิธีการแก้ มันไม่สามารถไปแก้ได้แน่นอน หากเราได้ไปพกติดตัว เราก็จะมีพยนต์ที่เป็นสิงห์ อยู่เป็นองครักษ์พิทักษ์เราเหมือนเป็นจตุรงคบาทที่เราเดินไปไหน มันก็จะตามไปพิทักษ์รักษาเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำหรือแม้กระทั่งสิ่งเลวร้ายรวมถึงการนินทาว่าร้าย ถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใดหรือใครคิดกระทำกับเรา พยนต์ชนิดนี้นี่ถึงขั้นไปประหัตประหาร หรือไปพิทักษ์รักษาเราไม่ให้โดนเรื่องนั้นๆได้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมหาอำนาจ ผีสางเทวดากลัว ถึงขั้นว่า หลีกหนี ถ้าเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิจะให้โทษก็จะหนีแพ้ภัยตัวเองไปเลยอันนี้เป็นคำจากครูบาเสือ วัดพระสิงห์เป็นคนพูดไว้ ว่าวิชาสิงห์มอญถ้าสร้างอย่างถูกต้องโดยมีโลหะถูกต้อง ปลุกเสกอย่างถูกต้อง ต่อให้ผีสางเทวดา ก็กลัวภาษาละนะบอกแพ้แพ้ก็คือชนะเรานี่ชนะหมดไม่มีแพ้ใดๆทั้งสิ้น เพราะนั้น สิงห์มอญเป็นวัตถุมงคลที่ควรติดตาม แล้วควรมีไว้ในครอบครอง หากคุณสงสัย ให้คุณดูเทปนี้ย้อนไปย้อนมาหลายๆรอบเพื่อทำความเข้าใจ แล้วคุณจะมีความเข้าใจในวิชาแห่งพยนต์ สิงห์ แห่งเมืองหงสาวดีเป็นอย่างดี สวัสดี
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ